และนี่ก็คืออัปเดตใหม่รู้สึกว่าจะมีนกปีศาจเข้ามานะทุกคนนกฮูกไหมแล้วมีคลาสเข้ามาใหม่ไหมครับขอเช็คดูหน่อยเอ้ยนี่หรอนี่อันนี้เป็นอาชีพใหม่นะครับอุ้ยมีกล่องยาใหญ่ให้เลยเหรอ Berserker อย่างนั้นเหรอสำหรับอาชีพนี้เนี่ย Berserker นะทุกคนตามชื่อเนี่ยต้องโหดมากๆเลยนะเขาบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยตุยหนึ่งครั้งนะครับจะฟื้นคืนชีพโดยอัตโนมัติ เอช พี อ่ะอันนี้คือยังไงนะแบบว่าเลือดจะเด้งขึ้นเรื่อยๆเหรอแล้วก็เมื่ออัปเกรดที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อฟื้นขึ้นมาจะได้รับพลังเพิ่มในระยะเวลาสั้นๆแต่ไม่รู้ว่าพลังอะไรนะทุกคนพลังแบบแข็งแกร่งอะตีแรงๆนะแล้วก็มีเอ่อระดับสามนะครับสร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อ เอช พี ของคุณลดลงแน่นอนครับเป็นประมาณนี้สำหรับ Berserker นะต้องแบบต้องเจ็บก่อนอะนะครับถึงจะเก่งแล้วก็นี่เลยนะครับอาชีพแบบป้องกันเขาบอกว่าอาชีพนี้นะครับเริ่มต้นด้วยพิมพ์เขียวป้องกันน่าจะเป็นแบบสายแบบป้องกันล้วนๆเลยสร้างของป้องกันอะไรเงี้ยสามารถอัปเกรดนะครับระดับสองอัปเกรดการป้องกันได้นะครับแล้วก็ อ่าระดับสามก็คือจะเป็นการป้องกันแบบกันความเสียหายได้มากขึ้นไปอีกนะทุกคนเรียกได้ว่ากันแน่นๆเลยสายแบบตั้งฐานนะอันนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะทุกคนแบบสำหรับสายสร้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสู้กับนกปีศาจกันนิดนึงนะทุกคนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะค้างไว้เจ็ดสิบสองนะทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo butterfly นอกจากจะมีการเติมไอเทมต่างๆเรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยเลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง Grow a Garden ที่ยอดฮิตสุดๆในตอนนี้คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปตอนนี้ต้องบอกว่านอกจากเราจะเจอกวางปีศาจแล้วเนี่ยยังเจอนกปีศาจอีกนะแต่รู้สึกว่านกเนี่ยจะโหดกว่ากวางอีกเพราะว่ากวางเนี่ยยังหนีอ่ะคิดดู อันนี้เนี่ยผมมาแบบ อาชีพเปล่าๆเลยนะทุกคนนะครับคือไม่มีอาชีพสำหรับ map นี้เนี่ยเก้าสิบเก้าคืนในป่าเนี่ยผมเล่นไปแค่ครั้งเดียวและตอนนั้นคือไม่เป็นด้วยนะนะครับการที่ไม่เจอเด็กคนสุดท้ายเนี่ยเป็นเพราะว่า ผมยังขยายแคมป์ไฟไม่เยอะนะครับยิ่งเราขยายแคมป์ไฟเนี่ย map ก็จะยิ่งไกลยิ่งขึ้นเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรทุกคน นี่คืออะไรผมไม่เคยเห็นโอ้อัปเดตใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาต้องการขนนกเพื่อแลกเป็นถังน้ำมันเหรอ เหมือนมีหลอดด้วยทุกคน เดี๋ยวนะเราต้องบวกกับนกล่ะงานนี้ นะครับแล้วก็อัปเดตก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีหินมาด้วยนะทุกคนผมว่าผมจะเอ่อทำแผนที่ก่อนทุกคนอันนี้โอ้ย เหมือนมาแล้วหรือเปล่าวับ โอ้โห เขามาแล้วเหรอ นะครับรู้สึกว่าจะอยู่โซนหินมาหรือเปล่านะอันนี้ผมเล่นมาห้าวันแล้วทุกคนแต่ไม่แน่ใจนะทุกคนว่านกฮูกเนี่ยเขาจะกลัวไฟหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้มีข้อมูลแบบกวางนะ เฮ้ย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  เฮ้ยคือยังไงคือยังไง โอ้โห <laughs> เอ้ยอ๋อกลัวไฟอยู่ เฮ้ยวิ่งเข้ามาเลยปะเนี่ยโอ้โห แต่ไม่เข้าใจนะตาแดงๆคือยังไงครับอ๋อแต่เราก็ได้ขนนกนะทุกคน ยังไงเราก็ต้องเผชิญกับนกครับแต่ก็ถามว่าน่ากลัวไหมตอนนี้เฉยๆแต่ถ้านกออกมาเนี่ยกวางก็จะไม่ออกนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นของใหม่ที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับโอเค อ่ะก็จะได้เชื้อเพลิงแล้วนี่คืออะไรมีหลอดด้วยอ่ะอันนี้คือเราสามารถที่จะแบบโจมตีนกได้ไหมจังหวะแบบปิดตาอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องหาดูจังหวะทุกคนอุ้ยนี่โคตรดีเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปช่วยเด็กน้อยซะหน่อย เรียบร้อยครับผมผมว่านะเราต้องออกไปแบบเหมือนล่อนกฮูกอะทุกคนต้องแบบอยากกลัวงานเนี้ยไม่รู้ว่ารอบนี้นกฮูกหรือกวางนะเราเล่นแบบเสี่ยงเลย Come on เงียบกิ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตกใจเอ้ยมา มาจริงทุกคน อ๋อถ้าขึ้นตาแดงเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาเราเหมือนแบบมองเห็นอะแบบล็อกเป้าหมายอะทุกคน มาอยู่ไหมมาอยู่ไหมแต่ผมต้องการขนนกเขานะ อุ้ยหลังๆเริ่มวิ่งเร็วแฮะ อุ้ยหลังๆเริ่มวิ่งเร็วอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนลองหวดดูได้ไหม โอ้ยไม่ได้ฮะ ก็สรุปน่าจะได้แบบ เหมือนน่าจะได้แค่ขนเดียวต่อหนึ่งครั้งไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะเมื่อกี้ตีไม่ทันตอนกลางคืนมาอีกแล้วครับอ่าล่อนกฮูกเหมือนเดิมนะครับมาละมาละไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้อุ้ยอุ้ยบินดัก บินดักหน้าบ้าน Come on อุ้ยอยากลองหวดดูเอ้า แล้วคือไปเลยอ๋อรอบนี้ น่าจะอยู่ใกล้กองไฟเกินไหมนี่อะไรครับเนี่ย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ๋ออันนี้ค่ายทหารหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห คืนนี้ก็จะถูกโจมตีอีกอาจจะต้องแบบสร้างรั้วหนามไว้ก่อนนะงานนี้เดือดมากตอนนี้เนี่ยผมเปิด map จนครบแล้วทุกคนนะครับเพิ่งยี่สิบเอ็ดวันเองอะ เราเดินวนแถวนี้ดีไหม ใจเย็นอุ้ยโอ้โหไม่เย็นไงพวกนี้โคตรสุดทุกคนเรียกได้ว่าเดินล่อนี่ ของดีของดีเดี๋ยวต้องวิ่งเป็นล่อนกหน่อยไหมตอนนี้ขนนกเหมือนไม่ค่อยหล่นเลยอะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นล่อหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอะมีต้นพริกด้วยหรออุ้ยอันนี้กินแล้ววิ่งเร็วครับทุกคนโอ้ my god อุ้ยโคตรเจ๋งแต่ว่าใช้ได้แค่แบบแป๊บเดียวเดี๋ยวผมช่วยเด็กให้แบบเคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยหรอเอาจริงแล้วผมไม่โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยชุดปฐมพยาบาลด่วนยิ่งขยายแบบยิ่งมันนะทุกคนอันนี้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาไกลขนาดนี้นะไม่ได้เล่นบ่อยเท่าไหร่ครับแต่เด็กอีกคนนึงอยู่ไหนนะอันนี้ผมยังไม่เคยมาเลยอะ โอ้แต่แบบเหมือนทินอะเหมือนทินกองโจรอะจะเด็กคนที่สามบับโอ้โห เดือดเกินเนี่ยขึ้นบ้านเนี่ยโอ้โหสบายจัด โดดยิง โอเคทุกคนโอ้ย เฮ้ยมาโคตรไว <laughs> เกือบโดนกวางแทแล้วไหมล่ะ เสียงน่ากลัวจัด แล้วเขาไม่กลัวด้วยไง เฮ้ยนกมาด้วยเหรอ โอ้ไม่มาไม่มาโอ้ย โอ้โหไม่กลัวด้วยไม่ใช่ว่าไม่กลัวกลัวอยู่ กลัวอยู่ ว้ายกวางแม่งเก่งขึ้น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโดน โอ้ my god เอาสุดอะ กวางเขาเอาสุดอะทุกคนโอเค เด็กปลาหมึกกูอยากได้กล่องทองอะ เอาหน่อยมาล่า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 นี่โดดงี้เลยทุกคน มีไหมมีไหม <laughs> เปิดเลยเราเปิดเลย เฮ้ยมาปะเนี่ยพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มโดดตีไงโอ้ยกับดักมาแล้วฮะ โอเคถังใหญ่โอ้ยเด็กเข้ามาก่อน บับเอ้ยยิงไม่โดนสู้เลยกันเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้มีสองกล่องใช่ไหมเนี่ยต้องรีบกลับนะทุกคนคืนนี้ อุ้ยขวานขวานอย่างซิ่ง เอ้ยเลยไปก่อนไปก่อนผมว่าจะมืดในเร็วๆเนี้ย คือมืดปุ๊บเขาก็ใส่เลยอ่ะเขาก็สปาวเลยทุกคนเดี๋ยวนกฮูกเหมือนจะมานะทุกคนงานนี้ไฟนี้นกฮูกน่าจะมานะอาจจะต้องล่อหน่อยอุ้ยมาละมาละมาละเราอาจจะต้องล่อเขานะครับนี่ให้เขาเห็นเรา โอ้ my god แล้วเขาวิ่งอย่าง speed อะทุกคน มาแล้วมาแล้ว ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ Come on ได้ไหมเออสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวไปช่วยเด็กโคอาล่าก่อนน่าจะจบเร็วนะครับงานนี้ เปิดก่อนเลยหนึ่งนัด อุ้ยเยอะเกินกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไม่ไหวไม่ไหวไฟนี้คือเจอกวางครับกวางเข้มไปหน่อยรู้สึกว่าไฟเนี่ยเมื่ออัพเต็มก็ไม่มืดแล้วล่ะก็คือเป็น safe zone แล้วเฟี้ยวๆเลยโอ้นี่คือดีมากคืนนี้นกน่าจะมาไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอุ้ยกวางว่ะแต่ไม่ตึงเท่าไหร่นะกวางแต่ทำไมรอบนั้นเขาดูแบบโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงนก เออแจ๋วและนี่ก็คือวันที่สี่สิบสี่ครับผมหาเด็กจนครบอ่ะฮะ ช่วยได้ทุกคน นี่ achievement ปลดเลยเป็นไงทุกคนแล้วหลังจากนี้คือ เราต้องทำอะไรฮะหลังจากนี้อุ้ย ดักหน้า กวางดักหน้าแต่ตาไม่แดงทุกคนได้อยู่ โอ้ my god เดินเข้ามาเลยเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยนักเลงมากนักเลงมากนักเลงมาก ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มีหมาอยู่ในบ้านแต่ผมก็อยากแบบลองหวดกับแมงมอสดูสักครั้งนะยังไม่เคยแบบเจอแมงมอสเลยอ่ะอุ้ยแล้วเจอปราสาทด้วย เหมือนก็ได้อยู่ได้โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยลื่นลื่นลื่นแมงมอสโอ้ my god เขามาแล้วครับแมงมอสผมไม่น่ารอดแน่ อุ้ยโดนแข่งเดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยผมไม่ไหวแน่เลยทุกคน มัน อ้า ชิบหายแล้วโอ้โห ฝนตกด้วย กินซุปแล้วช่วยได้ปะซุปอืมเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยเจอหมีอือหือ bandit โอเคจูก่อนจุกหมีก่อนโอ้โห เป็นฝูงอะครับ ทุกคน ชิบหายแล้ว จุกต้นไม้ อ่ะ ต้องสู้ต้องสู้ อ่ะ โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> ยังไม่รู้เลยขนนกทำอะไรได้คือถ้าใส่จนครบหลอดแล้วเขาจะได้อะไรอันนี้ยังไม่ชัวร์ทุกคนแต่สำหรับนกฮูกนี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนยังเฉยๆอยู่นะครับมีช็อตที่แบบหวาดเสียวจริงๆก็กวางตาแดงนั่นแหละตึงสุดแล้วช็อตนั้นอะ